โสมหน้านางสาวทั้งสิบสามหมายเลขพี่น้องเอ้ย สิบสามหมายเลขที่เขาหอบ ตอบคำถามมาเรียบร้อย รอท่า
เจ้าและในตอนนี้ก็เอิ้นได้ว่าลายสื่อเจ็ดน้องนางสาวก็ได้อยู่ในมือของพิธีกรทั้งสองแล้ว
อ่าผลคะแนน จากสิบสามหมายเลขจะประกอบประประกาศเอาซะอาณาเจ็ดหมายเลข
กองเสียเป็นแนวใดตื่นเต้นกันบ่
หงสา เมืองคอบ
เจ้าและลำดับต่อไปก็จะประกาศรายชื่อเจ็ดน้องนางสาว พร้อมกันแล้วหรือยัง หมายเลขทำอิฐที่ผ่านเข้ารอบเจ็ดคนสุดท้าย ได้แก่หมายเลข หมายเลขสอง นางแสงคำแสนทรจากเมืองหงสา
ตื่นเต้นตื่นเต้นพี่น้องตื่นเต้น
เจ้าและหมายเลขต่อไป ได้แก่หมายเลข หมายเลขสาวสาม
เอาจัก
นางสุภานิตาศรีวงศาตัวแทนของเมืองเงิน และน้องนางสาวคนต่อไป ได้แก่หมายเลข
ได้สองคนแล้วพี่น้องเจ็ดคนได้สองคนแล้ว
หมายเล ขเจ็ด นางปิยพรกิ่งแก้วตัวแทนของเมืองบ่อแตน
อ่าพี่น้องเสียเมืองใด
และหมายเลขต่อไปได้แก่หมายเลข หมายเลข สิบหก นางศรียุลินกิ่งสะอาดตัวแทนของเมืองเพียง และหมายเลขต่อไป ได้แก่หมายเลข
สี่หมายเลขแล้ววันนี้แล้วหมายเลขที่ห้า
หมายเลขแปด นางเทียนชิดพจันทร์อารุณตัวแทนของเมืองไซสถาน เจ้าเหลือเพียงแต่สองน้องนางสาวสุดท้ายกันแล้วเสียหมายเลขใดกันอยู่เนาะตอนนี้ ลำดับต่อไปได้แก่หมายเลข หมายเลขสิบสี่ นางพลอยไพลินสุขมงกุลตัวแทนของเมืองแก่นท้าว เจ้าและมาลุ้นน้ำกันเนาะหมายเลขสุดท้าย ได้แก่หมายเลข หมายเลข สิบสอง นางนิดดาวันแซ่เจ้า ตัวแทนของเมืองไซยบุรี เจ้าและนี่ก็เป็นโสมหน้าน้องนางสาวทั้งเจ็ดคนที่ผ่านเข้ารอบมาในรอบนี้นั่นเอง และขอเชิญน้องนางสาวที่เหลือพักผ่อนได้
เจ้าซึ่งว่าลำดับต่อไปเนาะจะให้ทางคณะกรรมการลงคะแนนคัดเลือกเอาเพียงแต่ สามน้องนางสาวเท่านั้นฉะนั้นจะให้ทั้งเจ็ดหมายเลขยางโซปรากฏกายให้คณะกรรมการเบิ่งอีกครั้งหนึ่งเจ้าขอเรียนเชิญ
งามต้องบ่มีดนตรี
เอาเป็นว่าตอนนี้เนาะเพื่อว่าให้คณะกรรมการได้มีการรวบรวมคะแนนเพื่อคัดเอาเหลือสามคนสุดท้ายเขาจะให้ทุกท่านไปติดตาม รับฟังรับชมการแสดงศิลปะวรรณคดีขอเชิญ
อ่าจบลงพี่น้อง รายการต่อไป รอลุ้นนางสาว ว่าเมืองใดที่จะได้ที่หนึ่ง อ่าตัวแทนจากสิบเอ็ดเมือง ของแขวงไชยบุรีเนาะ งานประกวด นางสาวประดาเผ่า
เดี๋ยวให้บรรดาท่านรอท่ากันจักหน่อยหนึ่งเนาะฟังเพ